ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกับท่านในเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลกแต่ว่าวันนี้อยาขอพูดสั้นสักหน่อยเม่ต้องการให้จบในข้อที่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่าท่านทั้งหลายจงไม่ประมามทในธรรมทั้งหลาย คำว่าทำก็คือความดีถ้าเราไม่ประมาทก็หมายมความว่าเราปฏิบัติอยู่ในความดีตลอดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงตามที่กล่าวแล้วนั้นเป็นความดีทั้งหมดถ้าคนทุกคนเชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุข,ขุตและปฏิบัติตามในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ในข้อต่อไปท่้งกล่าวว่าความเคารพหนึ่งความไม่จองห้องหนึ่งความยินดีด้วยของอันมีอยู่หนึ่งความรุ้อุปการะอันท่านกระทำแล้วแก่ตนหนึ่งอย่างนี้คนมีแก่บ,บุคคลทั้งหลายแต่การเคารพคารวะสิ่งอะไรกัน,กนไม่ได้หมายถึงว่าความเกรงกลัวสิ่งอะไรกัน เมื่อเราเคารพท่านท่านก็เคารพเรา,าสร้างความประทับใจในความรักอย่างนี้ก็ความรู้สึกของเราเป็นสําคัญถ้าไปในที่ใดก็ตามถ้าใครเขายกมือไหว้สแสดงการนอบน้อมกับเราเราจะมีความรู้สึกเป็นอย่างไงว่าไม่จองหองก็หมายความว่าท่าบุคคลผู้ใดท่างเกื้อกูลกับเราเรายอมรับ แล้วก็เห็นใจขั้นสนองท่านยอมรับนับถือในความดีของท่านอีนรกรายการหนึ่งยินดีด้วยของที่ตนมีอยู่หมายความว่าเราไม่พยายามลักไม่พยายามขโมยไม่ทําลายทําลายความสุขของคนอื่น,น,นในเข้าของเรามีอย่างไรพอใจอย่างนั้นท่านนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจ ือว่ายินดีในของที่เรามีความสามารถจะสร้างขึ้นมาได้เองโดยชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎข้อบังคับข้อหมู่คณะตอกถูกต้องตามประเพณีนิยมไม่ไปยื้อแย้งไม่ไปคดโกงบุคคลอื่นแล้วความเป็นผู้มีอุปการะอันท่านทำแล้วแก่ตนหมายความว่าบุคคลใดท่านมีความดีสำหรับเรา เมื่อเปอรียวกาศที่เราจะอุปการะท่านได้เราก็อุปการะท่านเป็นนวัตะทุกคนในโลกไม่ต้องเลือกเฉพาะพ่อเฉพาะแม่ต่างคนต่างทําความดีสนองซึ่งกันแกันถ้าทําได้อย่างนี้ทุกคนในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนในโลกแล้วหรือยัง ข้อต่อไปท่านบอกว่าฟังทมโดยการหมายความว่าการฟังทมก็คือฟังคําแนะนาในได้ของความดีธรรมะนี่ยก็แปลว่าความดีในบุคคลใดที่มีการไปชุมกันบ้างมีการอบรมกันบ้างการแนะนํากันบ้างการส่งสงแสงกันบ้างในได้ของความดีเราพยายามฟังความดีไว้เสมอเสมอ จดจำไม่ว่าใครเขาพูดว่าอย่างไรเป็นความดีจำไว้จำทีละน้อยละน้อยละน้อยมันก็ซึมเข้าไปในใจเองเมื่อการฟังความดีไว้เป็นปกติให้ความดีมันก็ฝังใจเ <c oughs> มื่อความดีฝังใจการกระทำก็ทำดีพูดก็พูดดี ทั้งนี้เพราะอะไรว่าการทําก right ็ดีการพูดก็ดีมันมาจากใจใจเป็นผู้สั่งใจเป็นผู้คิดใจคิดอย่าทําชั่วกายมันก็ทําชั่วถ้าใจคิดจะทําดีกายมันก็ทําดีใจคิดจะพูดชั่วปากมันก็พูดชั่วแต่ใจคิดอย่าพูดดีปากมันก็พูดดี นี่เป็นอนุว่าการฟังธรรมการฟังธรรมนี่มันหมายถึงว่าการฟังเทศดูฟังที่คนเขามีความประพฤติดีลัวพูดถูกต้องมีประโยชน์ทั้งเราและเขาไม่เบียดเบียนซึ่งกันเลยกันไม่ให้คิดระทธร้ายเส้นกันและกันให้มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่างคนต่างสงเคราะห์กันต่างคนต่างประพฤติดีประพฤติชอบกหากัน ต่างคนต่างอ่อนน้อมก็หากันเขาพูดแบบนี้เราฟังแล้วพูดแบบนี้พูดโดยธรรมพูดยังไงบ้างก็ต้องตอบว่าเหมือนกับที่พูดมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละพูดโดยธรรมแล้วอาจจะมีอะไรยิ่งไปกวันนี้ก็ได้เป็นเรื่องของการของสมัยถ้าคนทุกคนปฏิบัติตนอย่างนี้ท่านหลายจะเห็นว่าโลกเป็นสุขและโลกเป็นทุกข แล้วก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้อย่างหรือว่าพระพุทธศาสนาเกกะโลกนี่ข้อต่อไปแกล่าวว่าถ้ามีความอดทนแล้วก็เป็นคนว่าง่ายมีความเห็นสมณะทั้งหลายไม่ความว่าอะไรสมณานาันจาทัศนัง แล้วก็เห็นบุคคลผู้มีความสงบจากความชั่วไอ้คำว่าสมณะนีนจากความชั่วท่านแปลว่าเลือเ่อยเฉยไปมีวาจาจะพูดจาโดยธรรมทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีหรืเรื่องชั่วมาว่ากันทีละข้อเรอหนึ่งมีความอดทนต่อความยากลำบาก ที่เราจะทําความดีทุกอย่างในการงานที่จะพึงประโยชน์แก่นตนก็ดีเป็นประโยชน์แก่นตนก็ดีในจริยาที่ต้องพึงประพฤติปฏิบัติไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์แก่นตนก็ดีไม่เบียดเบียนใครแต่ความสุขมาถึงเราการปฏิบัติแบบนั้นมันก็ต้องต่อสู้ต่อประสรคือความยากความลําบาก หรือว่านักเรียนนักศึกษาตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาไม่ไปกระโดกกระเดกกระโดกกระเดกไปเดินขบวนที่น,นั่นชุมนุมที่นี่สตรีทที่นั่นนี่ครูเขาไมา่ได้สอนหรือว่าครูคนใดเขาสอนก็ไม่ทราบทำความอดทนในด้านความดีคือเราจะทำความดีทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคอดทนต่อสู้จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลแก่ตนนี่อย่างหนึ่ง คนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายหมายความว่าเขาแนะนำในด้านความดีเรารับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนี้การเห็นคนที่มีความดีมีความชั่วหมดไปมีแต่ความดีดีทุกอย่างจิตบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ วาจาที่กล่าวมาก็เป็นสมโมติยถาคือเป็นวาจาที่ชอบใจเป็นที่น่ารักกายกายที่สแสดงออกมาก็น่ารักชื่นอกชื่นใจน้ำใจที่สแสดงออกก็เต็มด้วยความเมตตาปราณีนี่เป็นว่าต่างคนต่างเป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดในโลกต่างคนต่างไม่มีความชั่วมีแต่ความดี เอาความดีเขา้าประสานกันอย่างนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านบอกว่าเจนจาโดยธรรมเจนจาธทรรมโดยการก็หมายความว่าเราจะพูดเราจาอะไรก็ทาเราจะไม่กล่าวแต่วาจาที่เป็นโทษสั่งสนทนากันแต่ในวาจาที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ในความชื่นใจเป็นประโยชน์ในการทราม,มาหากินเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันเ้าเรียกว่าจเจนจ,จทาทำโดยการถึงการที่เวลาบางครั้งบางคราวแล้วก็ไปชุมนุมกันว่าที่พวกเรามีความทุกข์อยู่อย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุแล้วเราจะกำจัดเหตุของความทุกข์นั้นได้ประการใดช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิด อย่างนี้ท่านถือว่าโลกเป็นสุขและว่าโลกเป็นทุกข์แต่คนทุกคนทําได้หมดในข้อต่อไปเทพกล่าวว่าจงทําลายกิเลสให้สิ้นไปหนึ่งจงประพฤติอย่างพรมหนึ่งเห็นอริยสัจทันหลายหนึ่งทำพนิพันธ์ให้แจ้งหนึ่งแย่ไหม การมีความเพียนเป็นเครื่องเผากินเลสได้ความกินเลสก็คืออารมณ์จิตที่มันเศร้าหมองมันหมองหมัวอารมณ์จิตชั่วอารมณ์จิตคิดว่าอยากจะรักจะขมโมยเขาอารมณ์จิตที่คิดอยากจะวีค่าเข็งฆ่าเขาอารมณ์จิตที่หลงไหลไฝ่ฝันเกินพอนดีว่าสิ่งที่ถ้ามันจะสลายตัวเราคิดว่ามันจะมาสลายตัว เมื่ออารมณ์อย่างนี้เราพยายามคิดว่าอย่าให้มันมีในจิตของเราเพการลักการขโมยยืแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นนะเราก็ไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบชาวบ้านที่ไหนสักจะชอบเราไปทําเข้ามันก็เกิดศัตรูเมื่ออารมณ์ที่อยากจะมีค่าเค็งค่าทําร้ายบุคคลอื่นเราถ้าเราคิดกับเราเราชอบนี่นะนี่ว่ากันได้อารมณ์โดยตร ยังไม่ทําได้ว่าเป็นอารมณ์คิดตัดอารมณ์คิดตัวนี้เสียแทนที่เราจะคิดลักคิดขโมยเขาเราก็คิดเกลื่อกโกซึ่งกันและกันเพื่อแพร่ซึ่งกันและกันมาเป็นความสุขดีกว่าเรามีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูการที่จะคิดทําร้ายซึ่งกันและกันแล้วก็เลิกคิดเมตตาราณีปรารถนาในการสงเคราะห์ปรารถนาในการเกลื่อกโกสร้างความเป็นมิตรที่ดีซึ่งกันและกัน อย่างนี้โลกจะมีความสุขหรืว่าโลกจะมีความทุกข์ท่านบอกว่ามีความประพฤติอย่างพรหมความว่าพรหมก็คือเป็นผู้ประเสริฐพรหมมีอะไรมีความประพฤติหนึ่รง,ร,ร,มมร,ร,งรักซึ่งกันและกันเมตตาไม่ตั้งหน้าตั้งตาเป็นศัตรูกันสองกรุณาสงสารช่วยเหลือกันให้เป็นสุข สามไม่ชาได้สยาเส่งกระ,ะสันใครดีพรอยินดีด้วยสี่อุมเบขาวางเฉยถ้าความแก่มันเข้ามาถึงแม่รู้ตัว่แก่ไม่ดิ้นรน้นความตายยะเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าเกิดมามันจะต้องตายเป็นอน,นว่าพรมถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ไม่ต้องไปเป็นพระพรมหาะคืบคืบบริการ ถ้ารุมอย่างนี้มีด้วยกันทุกคนต่างคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความสงสารต่างคนต่างไม่อิยาสิ่งกันนี้ชาดสยาสิ่งกันล้กันโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ในข้อต่อไปท่านบอกว่าเห็นอริยสัจนีคนนี้ปวดหัวฟังเป็นภาษาบาลีเขาหน่อยปวดหัวแล้ว อริยสัตว์นี่ไม่ไว้แล้วพวกคุณนเอน้ยเป็นเรื่องของพระอรหันต์ที่เขาจะทำกันแต่เปล่านี่เราพูดถึงอริยสัจของชาวบ้านอริยสัจก็หมายความว่าความจริงที่เป็นปัจจัยให้เกิดความบริสุทธิ์ถ้าแปลซะแบบนี้มันก็สบาย ไม่ใช่ว่าอริยสัจความจริงที่ทำตนว่าคนใหนเป็นพระอริยเจา้านอนต้องไปพูดกับพระเอากันอย่างสมสมบายพระในไปพูดกับแกบเขา้าที่แกก็กไม่รู้เหมือนกันพระแกบวชเข้ามาจะบ,บอกกมีสินสองรอยยี่สิบเจ็ดบางองค์ไปดูสินห้าไม่มีก็มีนิว่ากันบางองค์นะไม่มีแม้แต่สินห้าแต่สินสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็มีแล้วไม่มีก็ไม่รู้ นี่ดีพูดนี่ไม่ใช่นินทากันมันเป็นความจริงนี่เราเห็นอริยสัจเราเห็นยังไงสัจจะความจริงที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ก็นั่งนึกดูที่อะไรหนอที่ทําให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์โลกนี้เขาต้องการคนเช่นไรหนึ่ง โลกนี้ทั้งโลกไม่ต้องการคนใจร้ายที่ว่าทั้งโลกก็พ่ออะไรไปถามไปถามคนทั้งโลกว่าต้องการคนใจร้ายมั้ยเจอหน้าชกเจอหน้ายิงเจอหน้าฟันเจอหน้าแทงเจอหน้าเตะเตะซอกเข้าไม่ยังเจอหน้ากันเข้าอย่างนี้เ้าทำอย่างนั้นชาวโลกต้องการไหม ถ้าถามด้วยความใจจริงแต่คนนั้นเขาไม่บาปเขาตอบว่าไม่เอาเราอีรูปนี้ไม่เอาต้องการอย่างเดียวคนที่รักฉันจ้ะนี่ในเมื่อเรามีอริยสัจเพื่อรารักษาความจริงที่เป็นปัจจัยของความสุขต่างคนต่างก็ไม่โหดร้ายเข้าประพุทธประหารสิ่งกันละกัน อันหนึ่งอริยสัตว์ที่เป็นทําให้โลกมีความสุขก็ต้องเราต้องการรักษาทรัพย์สินของเราโดยไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งมารักขมโมยมาว่าคดมาโกงเราเห็นประโยชน์ในส่วนนี้ทุกคนต่างเห็นต่างประโยชน์ในส่วนนี้ก็ต่างคนต่างยอมรักษาสิทธิสิ่งอะไรกันไม่ด้านทรัพย์สินต่างๆไม่คดไม่โกงไม่ยือ้อไม่แย่งใคร ไม่ใช่มาออกอากาศออกโทรทัศน์ไว้ชั้นไม่โกงชั้นไม่โกงชั้นบริสุทธิ์ผุดฟองแต่ที่ไหนได้เลอแป๊บเดียวรวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านความจริงนั่นก็ไม่ได้โกงแต่ได้มาโดยการไม่บริสุทธิ์นี่เป็นข่าวเล่าลือมาหลายสิบปีแล้วคนนั้นตายไปหมดแล้วตายหมดเคยดิ้นข่าวแหมเวลาจะเข้ามาบริหารประเทศ ร้องห่มร้องไห้สงสารประเทศว่าประเทศมีแต่คนคดคนโกงฉันทำและจะทำในความบริสุทธิ์แต่ว่าทําเข้าจริงๆแล้วไม่กี่วันนะบ้านไม้กลายเป็นบ้านตึกตึกเล็กกลายเป็นตึกใหญ่ร่ำรวยเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอย่างนี้ไม่ใช่เห็นอริยสัจแล้ว ถ้าสัตว์ตัวหลังก็ต้องเป็นสัตวะอริยสัตวะหมาความบริสุทธิ์อย่างสัตว์ิเรชันไม่เป็นเรื่องแบบนี้ไม่เป็นเรื่องไม่ใช่อริยสัตว์การเห็นอริยสัตว์ในที่นี้ก็ต้องเห็นว่าการยื้อแย้งสิ่งกันละกันมันไม่ดีถ้าเราถูกเข้าบบังแบบนี้นี่เราไม่ชอบต่างคนต่างก็ไม่ทํากัน อย่างนี้ที่ไปเห็นอริยสัจยอมรับนับถือในสิทธิรัพย์สิสนซึ่งกันและกันไม่คดไม่โกงไม่ลักไม่ขโมยกันอริยสัจที่สามสำหรับชาวบ้านเราก็รู้จักความจริงที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์คือเมื่อ,อยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นนี่ก็ฟังกันมาแล้วใมอริยรสัจข้อที่สี่ของชาวบ้าน เป็นความจริงที่เราต้องการกันถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือหนึ่งต่างคนต่างไม่พูดโกหกหมเ็จพูดแต่ความจริงสองต่างคนต่างไม่พูดคำหยาบพูดแต่วาจาไพเราะสนองสดเป็นที่รักเป็นที่เลื่อนหูพูดแล้วผู้พูดก็สบายใจผู้ฟังก็สบายใจสามวาจาที่พูดไป เราก็ไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการทั้งหมดในต่างคนต่างไม่ต้องการนั่นก็คือวาจาที่สร้างความแตกรราซึ่งกันและกันสี่วาจาเป็นที่สะเทือนใจชาวบ้านทั้งเราและเขาต่างคนต่างไม่ชอบใจวาจาสี่รายการนี้เราไม่ชอบใจเขาก็ไม่ชอบใจคนทั้งโลกก็ไม่ชอบใจเราก็รักษาสัจจะนี้ไว้ให้เป็นอริยะคือใช้วาจาให้บริสุทธ พูดแต่ความจริงพูดแต่วาจาที่อ่อนหวานพูดแต่วาจาที่เกิดประโยชน์ในความสามัคคีพูดแต่วาจาดีที่ไม่สะเทือนใจอย่างนี้โรคจะเป็นสุขและเป็นทุกข์และอริยสัยข้อสุดท้ายก็คืออย่าทำจิตใจขาดสติสัมปชัญญะด้วยการดื่มสุราได้ไม่ไร พ่าทีพูดมาแล้วในการดื่มสุราดมเไรัยไม่กลัวใครทั้งหมดแม้แต่คุกตารางก็ยังไม่กลัวดีไม่ดีก็จําใครไม่ได้หมดพ่อแม่ก็คิดว่าเป็นลูกฟุตบอลไปก็มีบางทีพัญญาบุตรเป็นที่รักบุตรเป็นที่รักเพราะดื่มสุราเมรัยเราเห็นพัญญารแระบุตรเป็นฟุตบอลไปสักไเยอะแต่ดีไม่ดีฟุตบอลเกิดมีหนามก็เคยดินข่าวไปซ้อมเธอเข่าบ่อย แต่ก็ปืนนวดไปเสียตายหลายรายไปแล้วนี่เพื่ะการเด่มสุราเมรัยเป็นปัจจัยอารบแม่ได้ขั้นสุดท้ายได้กล่าวว่าจงทำพราน,นิพานให้แจ้งไม่แี้วจะไปนิพานกันไหมล่ะนิพานตัวนี้ที่เราพูดกันนี่พูดกับชาวโลก ชาวโลกไปนิพานก่อได้ก็ทีนิพานของชาวโลกมันจะไปยากลาบากอะไรรู้จักนิพานของชาวโลกไหมไปเที่ยวนิพานแสักทีดีไหมคนฟังอย่าเพิ่งปิดสถาอยาพิ่งปิดเครื่องรับทล่โอาโหนี่เตรียมจะปิดวิทยุไปอยู่แล้วทีเนี้ย พอจะชวนไปนี่พังอยาปิดวิทยุบอกไปยังไงแะไปโทรลูกอย่างเล็กอยู่นี่เมียยังไม่มีอะไรอยาก,กินผัวยังมีความลําบากโอ้ยอเ,เจ้านี่เจ้าสิงก็ยังทวงโอ้มันยากลำบกากเหลือเกินเนี่ยไปนี่พัยกันยังไงไปไม่ไหวแล้ว่อคุณแม่คุณเ้ยดีไม่ดีก็จะตจะโกนร้องลองมาบอกนี่ตาตาคนที่พูดนแกพูดอะไรหลับหูหลับตาพูดได้ย,ยังไง จะมาชวนชาวบ้านไปนิพพานจะไปไหวไหมก็ต้องตอบว่าไหวสิเราไปนิพพานกันนี่มาพูดถึงนิพพานเขาชาวบ้านนะไม่ใช่นิพพานของชาววัดน,น่่นิพพานก็มีหลายอย่างจะเอาไอ้คนอยู่บ้านจะให้ไปพูดอย่างคนอยู่วัดให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่วัด คนอยู่วัดจะให้ปฏิบัติอย่งคนอยู่บ้านมันก็ขวางโลกหรือที่พาสิตโบราณท่านบอกว่าศึกอยากสวดบทอยากร้องเวลาศึกจากความเป็นพระละพีตายที่ไหนไม่ได้ได้ชอบไปสวดที่นั่นสวดแล้วก็ไม่มีอะไรเขาไม่ได้จ้างสวดแต่ก็ไม่แน่นะบางทีไปสวดแล้วก็ได้กินเหล้าเมายามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย พระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาดันอยากจะร้องเพลงเข้ามาสิเมื่อร้องเพลงในะใครเขาจ้างร้องนะพระเนะี่ยไม่มีใครเขาจ้างไปร้องเพลงมันก็ไม่ถูกนี่วันนี้เราพูดกับชาวโลกก็วชวนชาวโลกปณิพันธ์ไปไหมไปหรือไม่ไปฟังเรื่องราวของนิพพานชาวโลกกันก่อนนิพพานแปลว่าด,ดับ คือว่าดับอารมณ์ของความชั่วความชั่วระดับไหนก่ความชั่วระดับชาวโลกอะไรบ้างที่มันเป็นความชั่วที่ระวางกฎกันไว้ตามอำนาจของกฎหมายตามอำนาจของกฎข้อบังคับตามประเพณีนิยม ประเพณนี้นิยมบอกว่าสิ่งนี้เป็นความชั่วพวกเราจะทํากันประเพณีนิยมนี้ย่อมไม่เหมือนกันแต่ละเขตอย่างนี้เป็นความชั่วพวกเราจงอย่าทําถ้าทําแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จะต้องแตกราวกันเราก็ไม่ทามันเสียสิมีกฎข้อบังคับของหมู่คณะใด วางไว้ไว้อย่างไหนมันเป็นความชั่วจงอย่าทำเราก็ไม่ทำประเทศใดวางกฎหมายไว้อย่างไรให้ยอมรับนับถือซึ่งกันและกันตามกฎหมายเราก็ปฏิบัติตามนั้นกฎหมายของโลกวางไวอย่างไรเราปฏิบัติตามกฎหมายของโลกอย่างนี้เรียกวันดับคือนิพพาน ดับความฝ่าฝืนกฎข้อบังคับและประเพณีอย่าลืมนะนิพานนี่ครับปลว่าดับนิพานไม่ได้แปลว่าศูนย์ดับอะไรดับอารมณ์ของความชั่วเป็นระการดับในที่นี้หมายถึงว่าจิตเราไม่ยอมคิดจะฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณะ ประเพณีของท้องถิ่นแล้วก็กฎหมายของโลกนี่ต่างคนต่างดับความอารมณ์ชั่วอย่างนี้ทั้งหมดทุกคนยอมรับนับถือกฎหมายของประเทศกฎข้อบังคับของหมู่คณะประเพณีของเขตกฎหมายของโลกอยากจะถามว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุก เราก็ต้องตอบกันได้ว่าโลกนี้จะต้องเต็มไปด้วยความสุขโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์เป็นอันว่าเรื่องราวที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกพูดมายาวบ้างสั้นบ้างก็เห็นว่าจะต้องจบกันเพียงแค่นี้อย่าลืมว่าที่นำมาพูดนี้พระพุทธศาสนาช่วยโลกนี่มันหนึ่งในแปดหมื่นสี่พันเรื่องเท่านั้นนะและเลี้ยงเหลืออีก แปดหมืนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเรื่องเลขเก้ <c oughs> กาที่เก้าผข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนํา <c oughs> เพื่อให้โลกเป็นสุขให้ระดาท่านผู้รับฟังท่านรับฟังไปแล้วทั้งหมดจงไปกําหนดตั้งใจคิดละองค์สมเด็จพระธรรมสามิทิศสอนไว้ที่เรียกันว่าพระพุทธศาสนา ถ้าคนทุกคนทําได้จะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขและโลกนี้จะเต็มไปด้วยความทุกข์ด้วยความเดือดร้อนสําหรับวันนี้ก็อขอลาก่อนแล้วก็ขอลาในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาช่วยโลกไว้ประชิดด้วยก็มาจบแล้วขอท่านผู้รับฟังทุกท่านจะมีแต่ความสุขสขวัสดิ์ที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ูลผล และจงจะเจริญไปด้วยจาตูรพิตาพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขะภะละละปฏิภานหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทกประการสวัสดี